มาจับกบ จะเอากบไปเล่นน้ำ ดูดิ แม่งกัดว่ะ อือหือ โอ้โห เฮ้ย ดูมัน โหดเอาเรื่องอะ โอ้ย กะว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ กะว่าจะเอากบมาเล่นน้ำ ได้คอนเทนต์เฉย โอ้ย เนี่ย ดูดิ โอ้ย หืม มาดูแผลกัน นี่คือแผลที่โดนกัดนะครับทุกคน เต็มๆเลยเมื่อกี้ ไม่ได้ระวัง เราระวังมาทุกตัว ผมระวังทุกตัวเลยเมื่อคู่อ่ะ ใช่ ตัวใหญ่ตัวอะไรระวังหมด ลืมไปว่า ตัวเล็กแม่งก็ดุนี่ว่า ดูดิ ขออภัยในคำหยาบนะครับ แต่ว่า <laughs> อืม เดี๋ยวค่อยไปทำแผล ทำความสะอาดกบก่อน นะ ด้วยความมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจมากคือให้อาหารกินไปแล้วเมื่อคู่กินกุ้งคนละตัว เมื่อวานกินไปแล้วเมื่อวานกินอิ่มเลย วันนี้ก็ให้กินกุ้งไปคนละตัว แต่ว่า ไม่คิดว่ามันจะยังงับอยู่ ถามว่ามันงับกินไหมไม่อะเนี่ยตัวตัวที่กัดผมอะ ตัวเนี้ย คือตัวที่กัดผม ดูท้องมัน ถามว่ากินมันกัดเพื่อจะกินไหมไม่อะมันกัดเหมือนกัดขู่อะ กัดห่วงที่อารมณ์ประมาณนั้นเลย กัดและสะบัด สะบัดแบบตีลังกากลับหลังอะ เออดูดินี่ อันเนี้ยดูดิ อือหือ อือหือ อืม เรียบร้อยเลย เดี๋ยวค่อยไปทำแผล อันนี้ก็เก๋าเกินเนี่ย มานี่ดิ เห็นเก๋าๆเนี่ยหึ นี่ไอ้จี๊ด จี๊ดยังไม่คันโอ้โอ้ กำลังจะบอกว่าจี๊ดก็ยังไม่ขนาดนั้นเลยกระโดดสวบแล้ว เฮ้ย นี่นี่ก็ เป็นเหล่ากบในบ้านตอนนี้นะครับผม ที่เลี้ยงอยู่ กบยักษ์กบยักษ์ จะกัดยับเลยไอ้กบยักษ์จะกัดยับเลยเนี่ย เอาไหมทดลองไหมกบกัดนิ้ว มาดูว่าตัวไหนจะสวบบ้างเริ่มเลยจากตัวนี้จิปป่งเฮ้ยไม่เอาไม่เอาหยอกหยอก หยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น ตัวนี้เมื่อวานกินไปแล้ว ทำไมวันนี้ท้องแฟบแล้วอ่ะหืม ไอ้จิปโป่ม จิปป่งจิปโป่มมาพร้อมกันสองตัวนี้ ไอ้เบียดอ่างเสียงตบเบียดอ่างเบงขี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  ต้องเปิดท่อระบายน้ำ เนี่ย ให้น้ำมันไหลออก ดูดิ ต้องเปิดท่อระบายน้ำ อืมจัดเต็ม ทีนี้ไอพี่เบิ้มพี่เบิ้มก็กำลัง กำลัง เบ่งออกเหมือนกันนะครับทางนี้ ขี้กบสีนี้เกิดจากอะไร มันกินกุ้ง ใช่ใช่ ช่วงนี้สลับกุ้งเอ้ย ไอ้จิ๊ด ถอยมา แหมตอนกัดนิ้ว เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไอ้เป๋นู่นตัวนั้นตัวตัวกัดนิ้วตัวกัดนิ้วอยู่นู่น อืม เนี่ยดูดิ โคตรเก่าเก่าปะจิ๊ด จิ๊ดมา จิ๊ด เดี๋ยวเราลองนิ้วนี้ ที่เพิ่งได้รับบาดเจ็บ เราจะเอามาล่อไอ้จี๊ดไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้น <laughs> เออ ไหนดูเบียดอ่างหน่อย เบียดอ่างเป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างเบียดอ่าง เออ เออ โอ้กบเบ่งขี้ กบเบ่งอื้อทุกคน มันประมาณนี้ มันจะทำตัวดิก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  นี่ล้างออกล้างลงไปก่อนเราจะอุดรูให้มันอีกรอบนึง เราต้องล้าง ล้างลงไปอีก เราจะอุดรูให้มันอีกรอบนึง มันไม่กินกันเองแน่ดูทรงอ่ะยกเว้นไอ้จี๊ดแต่มันจะกัดขู่ มันกัดเพราะว่ามันแบบมันห่วงที่อ่ะ ใช่ ตัวเมียหายากนะตั้งแต่เลี้ยงมาน่ะเอาจริงเปอร์เซ็นต์เจอตัวเมีย ถามว่าเจอไหมเจอแต่ว่าก็น้อยครับผม ใช่ โอ้ย แต่ว่าตัวผู้อ่ะเจอบ่อย เนี่ย ตั้งแต่เลี้ยงมามีเบียดอ่างตัวเดียวอ่ะตัวเมีย รุ่นเล็กยังไม่มั่นใจว่าตัวไหนตัวเมียบ้าง แต่ดูทรงแล้วน่าจะผู้ทั้งหมดถ้ารุ่นเล็กนะ เนี่ยตัวเมียเรามีเบียดอ่างตัวเดียวเนี่ย น้องอ่างเนาะ ครับผม น่ารักมาก เบียดอ่าง เอ้ยเนี่ยไอ้จี๊ดเนี่ย จี๊ด หนีออกจากบ้านเหรอเราอะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคน กบ เนี่ยเอากบมาอึ วันเนี้ยกะว่าจะไม่ถ่ายคลิป ใช่ เอ้าเราไปไปกัด ไปกัดน้องทำไมฮะไอ้ปง ไอ้จิปง วันนี้กะว่าจะไม่ถ่ายคลิป โดนกัดปุ๊บถ่ายเลย ใช่ <laughs> โดนกัดปุ๊บ โดนกัดปุ๊บถ่ายเลย <laughs> นี่ก็ วันนี้จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับทุกคน ไว้เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์อะไรเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับ ไว้เจอกัน ยังไงก็ฝากติดตามเราน้องๆกบด้วย ยังไงกบรุ่นเก่าของเราก็ยังเหลือนี่น้องเบียดอ่างอยู่หนึ่งตัวน้องเบียดอ่างเนาะ แล้วก็จิปป่ง จิปโป่มนะครับ มีซีเครตไอจิ๊ด จิ๊ด <laughs> ไปไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย